ความเชื่อเหนือวิญญาณ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ตอน กระท่อมบ้านรุน คือจุดละสังขารหรือไม่ วันที่แปดกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สิบค่ำ เดือนสิบ เป็นวันที่เหล่าศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวง ไม่คาดคิด เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมา จะทำขันครู และหลวงปู่ ก็จะฟื้นขึ้นทุกครั้ง แต่ในครั้งนี้ ดวงตะวันดับ ลับจากขอบฟ้า แต่จะไม่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วในวันต่อไป ต่อแต่นี้ไป ภาพของหลวงปู่ที่เราคุ้นชิน จะไม่มีให้เห็นอีกต่อไป แต่เราทุกคน จะขอจดจำ ในสิ่งที่ปู่สอน ในสิ่งที่ปู่ให้ ปริศนาธรรมของหลวงปู่ เราจะพยายามศึกษา และถอดออกมา เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต แต่ในใจของศิษย์ปู่ทุกคน จะไม่ลืมคำว่า เทวดาเล่นดิน อิลิเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณวสันต์ที่รักแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ ครับสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่หลวงปู่สวงได้ละสังขาร อ่าความเป็นมาอยากจะให้คุณอ่าวสันต์ผมเรียกสั้นๆว่าคุณวสันต์นะครับอ่าเล่าสักนิดนะครับว่าความเป็นมายังไงครับผม
ครับ ครับผมผมก็ขอเท้าความมา ดั้งเดิมคือ หลวงปู่สวงอ่ะท่านธุดงค์มาแล้วก็มาเห็นคุณพ่อบุญมีกับคุณแม่เสรีคุณรอดคือเป็นเป็นพ่อตากับแม่ยายคือเป็นเจ้าของที่ตรงนี้ดั้งเดิมแล้วก็
ครับ ครับ
หลวงปู่สวงท่านเห็นกระท่อมเถียงนาท่านก็ยกมือไหว้ไหว้กระท่อมตอนนั้นพ่อบุญมีกับแม่เสรีก็ตกใจทำไมพระไหว้แต่จริงคือท่านอาจจะไหว้เทพเทวดาฟ้าดิน ท่านก็เลยถามว่า ขออยู่ตรงนี้สักพักได้ไหม พ่อบุญมีก็บอกว่าอยู่ได้ครับ คือตอนนั้นหลวงปู่ก็ท่านก็มาขอพักตรงกระท่อมก็ตอนนั้นก็อยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันพอรุ่งเช้าของวันที่สี่ท่านก็
ครับ
ขอตัวกลับ พอท่านกลับช่วงเช้าช่วงบ่ายท่านก็มาอีก
อ๋อครับ
ทีนี้คุณพ่อบุญมีกับแม่สิริก็แปลกใจก็เลยถามว่า ตอนนั้นคือเรียกหลวงยังยังไม่ได้เรียกเป็นชื่อหลวงปู่นี่คือเรียกว่าหลวงพ่อกลับมาทำไมอีก
ครับ ครับ
หลวงปู่ท่านก็ตอบว่าจะขออยู่ตรงนี้ ท่านก็เลยอยู่หลังจากนั้นมาท่านก็อยู่นาน เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วท่านก็ไปที่ อื่นอีกพอเช้าท่านก็กลับแล้วท่านก็เป็นอย่างนี้ตลอดก็คือไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องกลับมาที่นี่
ต้องกลับมาอยู่ที่นี่ครับผมแล้วกลับมาอยู่ครั้งละนานๆไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือมาอยู่ครั้งละ ห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างบางทีก็เป็นเป็นครึ่งเดือนท่านก็ไปอีกที่พอไปสี่ห้าวันท่านก็กลับมาที่เดิมอีกก็คืออย่างนี้วนเวียนไปอย่างนี้มาตลอด
ครับ ครับ ครับและในช่วงที่ท่านพักอยู่ที่เอ่อกระท่อมเนี่ยนะฮะเอ่อกิจกรรมของท่านเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาหรือตัวท่านเนี่ยเอ่อท่านทำอะไรและมีอะไรบ้างครับ
ก็คือปกติตอนนั้นท่านมาอยู่ที่นี่ก็คือหนึ่ง ท่านจะก่อกองไฟไว้ก่อกองไฟแล้วก็คือท่านก็จะชอบนั่งสมาธินั่งสมาธิคือท่านจะไม่ค่อยพูดแต่ท่านจะนั่งสมาธิแต่ส่วนมากเวลาท่านทำอะไรก็จะ
ครับ
เป็นปริศนาธรรมให้ทำบางทีก็ ให้พ่อบุญมีเนี่ยขุดหลุมบ้างบางทีก็เอาเชือกไปผูกมัดตามต้นไม้บ้าง
ครับ
ก็คือลักษณะหลายๆอย่างที่ท่านทำแบบปริศนาธรรมสอนเวลาถามไปท่านก็จะตอบเป็นในๆ
ครับ ครับแล้วปกติท่านเอ่อออกบิณฑบาตไหมครับ
ครับปกติตามที่ผมจำความได้ก็คือหลวงปู่ท่านไม่ได้บิณฑบาตแต่ส่วนมากก็คือคุณพ่อบุญมีกับคุณแม่เสรีคือนำจังหันมาถวายที่กระท่อมเลยครับ
ครับ อ๋อครับแล้วก็มีชาวบ้านมาร่วม
ครับมีชาวบ้านเริ่มรู้จักก็เลยมาแล้วคือมากราบท่านขอพรท่านแล้วก็นำจังหันมาถวายด้วยครับ
ครับมาขอพรมาอ่าขอโชคลาภจากท่านประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ท่านก็ให้โชคลาภกับกับผู้คนไหมครับ
ให้ครับคือลักษณะให้คือลักษณะเป็นเป็นปัญหาท่านไม่ได้เขียนตัวหนังสือเป็นตัวเลขให้นะครับท่านจะให้เป็นปัญหา
อ๋อก็ประมาณว่าเหมือนใครที่มีโชคอะไรก็รับไปอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ
ถ้าใครไม่มีโชคก็ไม่ได้อะไรประมาณนั้นผู้คนมาเยอะไหมครับแต่ละวัน
ครับใช่ ก็คือแรกๆก็คือคนจะยังไม่รู้จักท่านก็คือมาก็คือจะยังมาเยอะคือส่วนมากก็จะเป็นคนในชุมชนในหมู่บ้านรุนนี่แหละครับ
ครับ ในละแวกนี้นะครับบ้านลุมครับ
ครับ พอมาหลังๆแล้วคนเริ่มรู้จักเกี่ยวกับ โชคลาภแล้วคือมาขอแล้วได้มาขอแล้วก็คือสมสมสมหวังอย่างนี้ก็คือคนก็บอกปากต่อปากคนก็เริ่มมาจะ
ครับ บางทีก็ได้ทราบถึงอภินิหารของท่านบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ครับในช่วงระหว่างที่หลวงปู่สวงอยู่ที่เนี่ยอยู่ประมาณกี่ปีครับท่านถึงละสังขาร
ก็คือตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่นี่คือครั้งแรกตั้งแต่ปีสามศูนย์ครับผม
สองพันห้าร้อยสามสิบ
ครับ
ครับจนถึง
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ก็ประมาณสิบสามปี
ใช่
ครับผู้คนที่มาศรัทธากับหลวงปู่นะครับได้เข้ามาขอโชคลาภแล้วที่ได้เยอะๆแล้วก็เขามาแก้บนเขามาขอยังไงอะไรต่ออะไรยังไงครับ
ครับตอนนี้คือก็มีอยู่ ท่านหนึ่งที่อยู่ทางดอนเมืองคือมาขอ
ครับ
ขอขอพรและขอขอโชคขอลาภของหลวงปู่แล้วเขาก็สำเร็จคือตอนนั้นเขาเขาบอกว่าเขาได้สี่ล้านเขาได้สี่ล้านก็เลยว่ามาร่วมบุญก็เลยทำโครงหลังคาศาลาหลังนี้ให้
ครับ ครับ
แล้วเขาก็มาแก้บนด้วยการถวายว่าวว่าวตัวใหญ่
ครับ
ขึ้นว่าว บนต้นจบกใหญ่ที่หลวงปู่เคยขึ้นเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
แต่หลังจากนั้นมาท่านก็ ช่วยสนับสนุนเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยส่วนหนึ่งคือ
ช่วยกิจกรรมทุกๆอย่างเท่าที่ท่านจะมาช่วยเราได้หรือไม่งั้นเราก็ขอความกรุณากับท่านว่าตอนนี้เราจะทำอะไรท่านก็ช่วยมา
ครับ ครับ ครับ
แทบจะทุกครั้งหรือทุกครั้งเลย
ก็คือส่วนมากคือแทบจะทุกครั้งก็คือเพียงแต่ว่าคือบางครั้งก็คือไม่ไม่กล้าขอก็คือเกรงใจพูดตรงๆก็คือเพราะว่า
ครับ เกรงใจเพราะว่าท่านช่วยมามากแล้ว
ศรัทธาศรัทธาจริงๆคือช่วยมาด้วยความศรัทธา
ครับ
ครับ
นี่แหละครับคือศิษย์ของหลวงปู่ท่านหนึ่งนะครับที่ได้รับโชคลาภแล้วมีท่านอื่นๆไหมครับที่ที่ประสบความสำเร็จด้วยการขอยังไงครับ
ก็คือมาตรงนี้ก็คือ ขอตรงที่จุดที่ท่านละสังขารก็คือแล้วแต่เราจะอธิษฐานจิตขอก็คือตรงนี้คืออยู่ที่ว่า คนคนนั้นที่มาขอจะมีบุญบารมีมากน้อยเพียงไหนคือจะสำเร็จช้าหรือเร็วมันอยู่ที่บุญของเขาด้วย
ครับแล้วแล้ววิธีการแก้แก้บนหรือว่าอะไรเขาเอามาถวายอะไรถ้าเขา ประสบความสำเร็จแล้ว
อ๋อก็คือส่วนมากที่มาแก้บนตรงนี้ก็คือส่วนมากก็คือเป็นว่าวว่าวอันดับหนึ่งแล้วก็ไก่
มีว่าว ไก่
ไก่แล้วก็คือพวกที่เป็นอาหารการฉันก็คือข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่าง
แล้วก็ผลไม้ทุกอย่างได้หมดเลย
ครับแล้วก็ผลไม้นะครับก็ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์นะครับมาที่อำเภอบัวเชษฐ์นะครับก็อย่าลืมนะครับถามถ่ายผู้คนแถวนี้นะครับรู้จักกันทุกคนทีเดียวนะครับว่าสถานที่ละสังขารของหลวงปู่สวงอยู่ตรงไหนถ้ามีเวลาแล้วเข้ามาไหว้ครับผมก็จะถามถึงวันที่เราต้องเอ่อเสียน้ำตากับท่านที่ท่านได้ละสังขารวันนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่ครับแล้วก็คุณ วสันต์อยู่ด้วยไหมครับ
ครับคือตอนนั้นวันวันวันที่หลวงปู่ละสังขารตรงกับวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
ก็คือตอนนั้นตอนที่หลวงปู่ละคือผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับคือที่อยู่ก็คือมีพ่อบุญมี
ครับ ครับ
แม่ซีรีแล้วก็พวกลุงอะไรหลายๆคนกับกับ ญาติโยมที่มาจากข้างนอกคือต่างจังหวัดก็มีตอนนั้นก็เยอะอยู่
ครับ
คิดว่าเอ๊ะหลวงปู่ละแล้วคือทำยังไง หลวงปู่จะฟื้นเหมือนแต่ก่อนว่าหลวงปู่ท่านเคยเป็นอย่างนี้คือจัดคณะกันแปดถวายท่านก็ฟื้น
อ๋อครับ
ครับก็คือครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยนี่เหมือนเป็นครั้งที่สาม
ครับ
ณตอนนั้นก็คือถ้าคนก็คือหาวิธีการที่จะทำยังไงเหมือนว่าพอเข้ามาท่านก็คือเตรียมการจัดคณะขั้นแปดทำยังไงก็คือเหมือนว่าไม่ได้ผล
ครับ
พอรู้ว่าหลวงปู่ละทุกคนก็ก็เลยคุยว่าเอ๊ะลองนำหลวงปู่ไปโรงพยาบาลไหมเผื่อเผื่อหมอจะช่วยได้
ครับ
แล้วก็เลย อุ้มร่างท่านเนี่ยขึ้นรถขึ้นรถจะไปโรงพยาบาลบัวเชษ
ครับ
พอขึ้นรถออกไปสักพักก็คือรถไปติดตรงศาลเจ้าข้างหน้านี่คือ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีศาลเจ้าแต่คือทุกวันนี้คือสร้างศาลเจ้าพอรถออกไปไม่ได้ก็เลยพวกลุงพ่ออะไรก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่ไม่ให้ไปด้วยยังไงก็เลยคุยกันว่าเออเดี๋ยวลองลองลองอธิษฐานจิตขอว่าหลวงปู่คือลูกหลานน่ะ
ครับ
อยากจะเอาหลวงปู่น่ะไปโรงพยาบาลเผื่อหมอจะช่วยได้ทีนี้ก็อธิษฐานจิตเสร็จก็สักพักรถออกไปได้ พอไปถึงโรงพยาบาลบัวเชษหมอก็บอกว่าเอาท่านมาทำไมท่านละตั้งนานแล้ว
อ๋อครับผม
คือลูก ครับณตอนนั้นลูกศิษย์ก็ต่างคนต้องบอกว่าหลวงปู่เพิ่งละไม่นานนี่เองก็คือเพิ่งยกขึ้นรถมา
ครับ
แต่หมอก็ยังยืนยันว่าหลวงปู่น่ะละนานแล้ว
ครับ ซึ่งท่านนายแพทย์ท่านก็ยืนยันบอกว่าท่านละนานแล้วแต่จริงๆแล้วเราเราเราเห็นท่านเพิ่งเพิ่งละเมื่อสองเมื่อเมื่อกี้นี้เองอะไรประมาณนั้นละนี่แหละครับคือคำบอกเล่าของคุณวสันต์นะครับซึ่งก็ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่หรือว่าที่ดินแห่งนี้ที่หลวงปู่ได้มาอาศัยอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ในช่วงนี้ผมอยากจะให้คุณวสันต์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้นะครับและได้ดูแลกระท่อมบ้านลุนนะครับที่หลวงปู่สวงท่านได้ละสังขารเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติท่านที่รับชมอยู่ขณะนี้ให้ได้มากราบไหว้ณที่ละสังขารแห่งนี้นะครับเชิญเลยครับ
ครับก็อยากจะเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่านนะครับก็คือในวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ก็จะมีการทำบุญครบรอบวันละสังขารยี่สิบปีของหลวงปู่สวงก็ จะทำพิธีแบบโบราณแบบง่ายๆณตอนนั้นณวันนั้นก็จะมีการขึ้นว่าวตัวใหญ่ถวายบนต้นจบกใหญ่แล้วก็จะดำนาถวายหลวงปู่ณตอนนี้ก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้ว วันที่แปดกันยาถ้าท่านใดที่สะดวกจะมาร่วมบุญก็ เรียนเชิญนะครับมาดำนาถวายหลวงปู่ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านเคยดำนาณสถานที่นาตรงนี้และเคยวิ่งว่าวณ
ครับ
ที่นาตรงนี้ก็จะได้ทำว่าวถวายแล้วก็ดำนาถวายหลวงปู่
ครับ
ก็กราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับถ้าสะดวก
ครับ ครับที่ท่านที่เดินทางมาเอ่อเอ่อที่ที่ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นวันที่สำคัญก็ตามหรือวันธรรมดาก็ตามนะครับเราไม่ได้มีเอ่อเจาะจงว่าคุณจะต้องเข้ามาแล้วจะต้องทำบุญเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นไม่มีเลยนะครับ
ครับไม่มีครับ
ตามแต่ศรัทธาที่จะมีกับหลวงปู่สวงนะครับเราก็ช่วยทำบุญกันเพื่อสร้างเสนาสนะก็ดีนะครับเป็นที่คุ้มฝนคุ้มแดดคุ้มอะไรต่ออะไรเพื่อพุทธศาสนิกชนที่เคารพหลวงปู่สวงนะครับได้มากราบไหว้กันนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เราจะร่วมกันทำความดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เหมือนดังคำที่หลวงปู่สวงมักจะพูดอยู่บ่อยๆ อ้อยเตียนเมียนบาน หมายถึง ให้ทานแล้วรวยได้ ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ